อุบัติเหตุนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ ห้า ในจังหวัดนครราชสีมา ขี่รถจักรยานยนต์บิ๊กไบค์ชนคนข้ามถนนได้รับบาดเจ็บสาหัส ก่อนจะเฉี่ยวชนรถยนต์พลิกคว่ำอีกหนึ่งคันนะครับทำให้มีผู้บาดเจ็บรวม สาม คนครับ เจ้าหน้าที่กู้ภัยช่วยกันลำเลียงผู้ได้รับบาดเจ็บจากอุบัติเหตุรถจักรยานยนต์บิ๊กไบค์ชนคนข้ามถนนและเฉี่ยวชนรถยนต์บนถนนมิตรภาพช่วงหลักกิโลเมตรที่ หนึ่งสี่สอง ขาออกนครราชสีมาตำบลในเมืองอำเภอเมืองนครราชสีมา ในที่เกิดเหตุพบผู้บาดเจ็บ สาม คน ซึ่งในจำนวนนี้สาหัส หนึ่ง คนนะครับ จากการสอบสวนพบว่าคนขับขี่รถจักรยานยนต์บิ๊กไบค์เป็นนักเรียนชายอายุ สิบเจ็ด ปีที่ขี่รถมาด้วยความเร็วก่อนจะเฉี่ยวชนนายสัมพันธ์อาภรณ์พันธ์ขณะกำลังเดินข้ามถนนอย่างแรงจนทำให้ขาขาด จากนั้นรถได้ถลายไปชนรถยนต์ของนางสาวนิภาวรรณบุญธรรมเจริญทำให้รถเสียหลักจนพลิกคว่ำเจ้าหน้าที่ระบุว่าบริเวณดังกล่าวรถส่วนใหญ่ขับขี่ด้วยความเร็วสูงและแม้จะมีสะพานลอยแต่ว่าประชาชนไม่ใช้จึงทำให้เกิดอุบัติเหตุบ่อยครั้งครับ